เดินมาเดินมาเก่งมากทางเดินมาป๊าทำได้นะ
เก่งเก่ง
มามา เดี๋ยวก็วิ่งได้เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมาก มา ดีๆ เอา <laughs> เอาไหม ลุกพยายามลุกเอง
เป็นวิดีโอเหรอ
อือหือ
อ่ะ อ่ะ
หนูต้องช่วยตัวเองด้วยสิลูก เดี๋ยวพ่อพาล่ม เดินที่นี่ เดินไปพ่อเดินเอง ไปเดินไปหาพ่อ
อ๋อ ยื่นเองได้เลยนะ
ป้าป้าต้องให้เขาเดินเอง ไปเดินไปหาพ่อ เดี๋ยวหนูเดินเก่งแล้วหนูก็ได้เองนั่นแหละ